ครับ สวัสดีครับ ผมหมอดูเจ้าซันนะครับ จากบ้านชมสวรรค์นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดดวงให้กับสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะครับ ว่าปีมะเมียปีนี้มันจะโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างนะครับ คนที่เกิดปีมะเมียนะครับ คนที่เกิดปีมะเมียปีนี้ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 ถึง พ.ศ. 2568 ของเดือนพฤษภาคมนะครับ คุณจะโดดเด่นเรื่องโชคเรื่องลาภนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะเป็นโชคเป็นลาภไปหมดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพหรือว่าทำอะไรสักอย่าง ก็ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาพัวพันคุณอยู่ตลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะถามว่าโชคของคุณอ่ะจะมากน้อยหรือขนาดไหนอ่ะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าวันเดือนปีและของคุณที่เกิดมานะครับ ว่าคุณเกิดวันอะไร ราศีอะไร ช่วงอายุนี้คุณอะไรมาเสวยอายุของคุณ มันจะติดขัดกับโชคกับลาภหรือเปล่า อย่างเนี้ยมันก็ต้องอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ที่เด่นชัดคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาพัวพันมากที่สุดนะครับ มีพัวพันถึงกับถูกรางวัลที่ 1 ได้นะครับ บางคนถ้าดวงมันไปลงล็อกที่ว่าไม่ติดขัดอะไรนะครับ ทีนี้ทุกคนอยากจะรู้นะครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าตัวเองอ่ะ ในเมื่อเกิดปีมะเมียแล้ว ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 ถึง พ.ศ. 2568 ของเดือนพฤษภาคมนะครับเนี่ย ว่าจะมีโชคมากน้อยยังไง ทำยังไงให้โชคขึ้น บางคนก็เกิดมาแล้วดวงมันไม่ส่งไม่เสริมนะครับ ทีนี้ก็คือมันต้องมีอะไรที่ต้องมาช่วยส่งเสริมดวงคุณว่าคุณอ่ะสมควรจะต้องบูชาอะไรถึงจะได้โชคได้ลาภนะครับ จะต้องแก้ยังไงถึงได้โชคได้ลาภ เพราะคุณอยู่ปีนี้อายุของคุณเท่านี้ มันมีพระอะไรมาเสวยอายุคุณหรือเปล่า มีราหูหรือมีอะไรมาแทรกคุณหรือเปล่าตรงนี้นะครับ คุณสามารถสอบถามกับเราได้นะครับ ที่บ้านชมสวรรค์นะครับ ผมยินดีให้บริการทุกคนนะครับ ยินดีให้ทุกคนนะครับ ส่วนก็ค่าครูค่าอะไรก็ไม่ได้จำกัดอะไรมากมายนะครับ แค่คุณทักมาสอบถาม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดดวงให้นะครับ ทุกๆคนเปิดดวงให้แน่นอนครับ